I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spend on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah.
I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And in our time that you wasted, all of our bridges burnt down.
I've wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we called it love. But even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spend on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? If happy ever after did exist, I would still be holding you like this. All those fairy tales are full of it. One more stupid love song, I'll be sick. Yeah. You turn your back on tomorrow, 'cause you forgot yesterday.
I gave you my love to borrow, but you just gave it away.
You can't expect me to be fine.
สวัสดีครับผมนายวันจักรทับทิมแท้คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการทั่วไป วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์พี่มิ้นเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจแฟรนไชส์ให้สำเร็จนะครับ ตามมาเลยครับ สวัสดีค่ะพี่มิ้น
ค่ะ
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 และนี่ก็คือพี่มิ้นนะคะหรือคุณเดี่ยวบุญธรรมนะคะที่เราจะมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ คำถามแรกก็อยากจะถามแรงจูงใจหรือที่มาในการประกอบธุรกิจ
ถามว่า
แรงจูงใจหรือที่มา
ในจุด ค่ะคิดว่าของพวกนี้ขายได้เพราะว่ามันของไม่เน่าอะค่ะ
มันเป็นสิ่งของที่เราใช้นะคะมันไม่เน่าไม่เสีย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ ทำไมถึงคิดที่จะประกอบธุรกิจนี้
ก็คิดว่ามันไปได้ดีอะค่ะ
ทำไปได้ดี ยังไงคะอย่างเช่น
อย่างเช่นก็ อย่างเช่นยังไงคะ
อย่างเช่นว่าแบบมีรายได้มั่นคงหรือว่า
รายได้มั่นคง
รายได้มั่นคง
ค่ะ
ของใช้ตลอดนะคะทุกคน
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็ มีหลักการหรือวิธีการดำเนินงานยังไงบ้างในการประกอบธุรกิจนี้
ก็ไม่มีอะค่ะก็ไปเรื่อยๆอะค่ะ
ไปเรื่อยๆแก้ไขปัญหาตามที่ลูกค้าต้องการ
ใช่ค่ะ
หาสินค้าต่างๆที่ลูกค้าต้องการ
ใช่ค่ะพยายามหาเข้ามาเรื่อยๆของใหม่เข้าเกือบทุกๆอาทิตย์อะค่ะ
แล้วก็ปัญหา เชื่อว่าการประกอบธุรกิจเนาะก็ต้องมีปัญหาเข้ามาอยู่แล้ว
ค่ะ
สำหรับพี่คิดว่าปัญหาในการประกอบธุรกิจของพี่คิดว่ามันเกิดจากอะไร
ปัญหา ก็ยังเพิ่งเปิดนี้ตั้งแต่เปิดมายังไม่มีอะไรนะเพราะว่ายังไม่มีเพราะว่าแต่ปัญหาที่บางอย่างที่เราไปซื้อของบางทีก็อาจจะไม่มีบ้างอะไรก็มี
อ๋อเพิ่งเปิด อย่างเช่นการเดินทางแบบนี้มีปัญหา
แต่ อ๋อไม่มีค่ะเพราะว่าใช้รถของส่วนตัวเองไปซื้อจาก
อ๋อ รถส่วนตัวไปซื้อ
ค่ะ
แบบมีขนมาแล้วของตกแตกหรืออะไร
อ๋อก็มีบ้างอะค่ะ ค่ะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ถือว่าเกือบทุกชิ้นนะก็คือแบบ
มีบาง
ประมาณ10
เล็กๆน้อย
ค่ะใช่ แล้วก็เอามาใช้ได้แล้วก็กลับเอาไปใช้เป็นของบ้านเราอีก
ๆอ๋อ
ค่ะของเก่า
คือว่าถ้ามันเสียก็พลิกแพลงมาใช้ในกับบ้านของเรา
ใช่ค่ะ <chuckles>
<chuckles> อ่าอยากจะทราบว่าเงินลงทุนในการประกอบธุรกิจนี้ต้องกี่บาท
ธุรกิจนี้ประมาณ7-8แสน
7-8 แสนก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเนาะ <chuckles> อืม7-8
ค่ะ ค่ะ
แสนตั้งแต่เริ่มแรกเลยใช่ไหมคะตั้งแต่
ใช่ค่ะ
อ๋อตั้งแต่ตั้งร้านหรือว่า
ตั้งแต่เริ่มแรกนี้ประมาณ500,000
ตั้งแต่เริ่มแรก
แล้วมันไม่ของไม่พอไม่เยอะอะไรเราก็ซื้อเพิ่ม ก็รวมตอนนี้รวมแล้วก็ประมาณ800,000
เริ่มแรกนี่ก็ประมาณ500,000นะตั้งแต่ตั้งร้านแล้วของไม่ครบอะไรแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยเพิ่มเงินขึ้นมาช่วยก็รวมๆก็ประมาณ800,000 บาท
ค่ะ
แล้วก็ สำหรับพี่มีนคิดว่าข้อดีข้อเสียในการประกอบธุรกิจแฟรนไชส์
ก็ข้อดีข้อเสียก็เราคิดว่ามันมั่นคงแฟรนไชส์แล้วก็ ของพวกนี้มันเราต้องรู้ก่อนอะไรเขาต้องมาจัดให้เราก่อนทุกอย่างเขาต้องแนะนำเราว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็มีตั้งเป้าที่ว่าเขาตั้งเป้าให้เราเดือนละแค่5,000 บาทเราจะไปซื้อที่เขาก็ได้ไม่ซื้อที่เขาก็ได้ เราแค่ไปซื้อที่ของเขาทุกๆเดือนเดือนละแค่5,000 บาทนอกนั้นเราก็ซื้อที่อื่นมาเสริม
ข้อดีก็คือว่าเขามาดูแลเราตั้งแต่ต้น
ใช่ ใช่ค่ะ
จนถึงแบบเราประสบความสำเร็จในถึงทุกวันนี้
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะ ให้พี่มีนแนะนำเกี่ยวกับผู้ที่สนใจ ในการที่จะประกอบธุรกิจแฟรนไชส์ประเภทนี้ค่ะพี่มีนมีคำแนะนำยังไงให้กับ ผู้ที่สนใจในการประกอบธุรกิจนี้บ้าง
ที่สนใจนะคะก็ถ้าสนใจก็คิดว่าไม่จำเป็นที่ว่าจะซื้อแฟรนไชส์ก็ได้หรือว่าจะซื้อที่เราหรือเราไม่ซื้อก็ได้อะค่ะ ก็จะซื้อของอย่างเดียวก็ได้ <chuckles>
ก็ที่ตั้งร้านเนาะก็อยู่บ้านหนองใหม่
ค่ะ
ข้างๆกับซอย6เนาะหน้าซอย6เลย เพื่อนๆหรือพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาดูร้านหรือมาซื้อของในร้านก็สามารถแวะมาชมมาดูได้เนาะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่มีมากค่ะ
ค่ะ